สวัสดีค่ะ Follow me เที่ยวไหนไปกันเที่ยวแบบ New Normal Style รถเมล์ในช่วงนี้นั่นเองนะจ๊ะ เรายังคงอยู่ที่อยุธยาค่ะ น้อง โอ้ยน้องพ่นน้ำ น้องใจเย็น ว้าวว้าว น้อง
สนับสนุนโดยรู้ใจประกันออนไลน์ประหยัดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อง่ายใน สาม นาที
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
ที่นี่ก็คือ IuDia อยุธยานั่นเองค่ะ อย่างที่นี่ที่มาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโรงแรมหนึ่งที่อยู่กับอยุธยามาเป็น สิบ ปีละ แล้วก็อยู่ในโซนบริเวณใกล้ๆกับโบราณสถานเก่าแก่ ดังนั้นถ้าเกิดคุณพักที่นี่ คุณสามารถที่จะเดินเท้าไปก็ได้ จักรยานที่เรียงรายอยู่ตรงนี้ก็สามารถเช่าไปก็ได้ หรือจะไปบริการแบบตุ๊กๆอะไรอย่างนี้นะคะ ที่นี่เขาก็มีบริการเอาไว้หมดแล้ว มีคาเฟ่นะ แล้วก็ด้านในถ้าเกิดคุณผลักประตูด้านหลังเข้าไปนี่นึกว่ามาพิพิธภัณฑ์น่ะ เพราะว่าเจ้าของเขาเป็นนักประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วก็ชอบสะสมของแบบว่าเก่าๆตั้งแต่สมัยอยุธยา เยอะมากจริงๆ เดี๋ยวเราพาไปชมกัน นี่เลยนะคะ เห็นไหม เข้ามาด้านในพวกเครื่องกระเบื้องต่างๆ แล้วก็ทางนี้ก็จะมีแบบว่าพระพุทธรูป ซึ่งแบบเก่าแก่ประติมากรรมต่างๆ อยู่ตามจุดต่างๆ นี่แบบเรียกแทรกอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในโซนคาเฟ่ ว่ามีอะไรน่าสนใจข้างในบ้างค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาภายในบริเวณคาเฟ่เขาก็จะมีโซนที่ขายบอกว่าหนังสือเป็นหนังสือเรื่องราวต่างๆ ของบุคคลสำคัญสำคัญในเมืองไทยเลยล่ะค่ะ อันนี้นะเป็นพิพิธภัณฑ์อย่างที่บอกเห็นไหมคะ กระเบื้องจีนโบราณ หรือแม้กระทั่งตรงนี้ก็จะมีทั้งภาพวาดของสะสมก็จะมีอยู่ที่นี่ ซึ่งจริงๆ ปกติในคาเฟ่ของ IuDia Coffee เนี่ยนะคะเขาก็เปิดสำหรับเป็นห้องรับประทานอาหารเช้าของแขกที่มาพักที่โรงแรม แต่ถ้าเกิดว่าไม่มาพักที่โรงแรมไม่เป็นไรนะคะ ที่นี่เขาก็เป็นเหมือนคาเฟ่
เดินเข้ามาด้านในเนี่ยนึกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมสมัยอยุธยาเลยอะใครที่ชอบเรื่องของสะสมแล้วก็ถูกอกถูกใจมากละสิท่า
นี่นะคะก็จะเป็นหนังสือของเจ้าของที่นี่ท่านเป็นแบบนักเขียนแล้วท่านก็เขียนหนังสือด้วย ท่านคือพิมพ์ประภัยพิสารบุตร อันนี้แค่ส่วนหนึ่งของโรงแรม เดี๋ยวจะพาไปดูว่าห้องพักของที่นี่ทั้งหมด สิบสาม ห้อง แต่พาไปดูแค่สองห้องนะคะ เดินไม่หมด เอาแค่นั้นพอเอาตามมา ถึงแล้วค่ะ ห้องนี้เลยนะคะ ที่รถเมย์จะพามาดูชื่อออกขุนสวีทนั่นเองค่ะ ข้างหลังตรงพวงกุญแจนี่เขาก็จะมีประวัติความเป็นมาของห้องนี้ด้วยเป็นยังไงนะคะ ข้างหน้าเป็นหมายเลขห้อง ห้าศูนย์หนึ่ง สำหรับห้องนี้วิวดีงามมากค่ะ เพราะว่าเป็นห้องไฮไลท์ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดพุทธไทยสวรรค์ ส่วนในห้องไฮไลท์ที่ว่านั้นจะเป็นอย่างไรอะตามเข้าไปดูค่ะ
IuDia on the River Hotel ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามกับวัดพุทธไทยสวรรค์ วัดที่สำคัญสมัยอยุธยา และอยู่ท่ามกลางโบราณสถานเก่าแก่ ในระยะเดินเท้าไปยังเขตโบราณสถานวัด และพระราชวังสำคัญถึง หกสิบเก้า แห่ง โรงแรมนั้นมีสไตล์การตกแต่งของแต่ละห้องที่แตกต่างกันไปค่ะ แถมชื่อของแต่ละห้องก็ยังมีที่มาจากชื่อบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในสมัยอยุธยาอีกด้วย นอกจากห้องพักที่มีระดับสวยหรูแล้ว ก็ยังมีการจัดโชว์ตกแต่งของสะสมสมัยอยุธยาจากเจ้าของโรงแรมที่เป็นนักประวัติศาสตร์จ้า
การเข้ามาแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันไปอย่างที่บอกไปห้องนี้ชื่อออกขุนสวีทชื่อเต็มๆเลยคือชำนาญใจจงค่ะ ท่านเป็นนักการทูตสยามนะคะที่เดินทางมาเยือนฝรั่งเศสแล้วก็โรมในฐานะคณะทูตตั้งแต่ปีคศหนึ่งหกแปดแปดโซนนี้ห้องก็จะเป็นค่อนข้าง private เป็นอีกมุมนึงแล้วก็ค่อนข้างส่วนตัวแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะจองผ่านแอปพลิเคชันต่างๆที่มีการจองห้องพักแล้วไปเขียนชื่อว่าออกขุนสวีทอะไรอย่างเงี้ยไม่มีชื่อนี้อยู่ในแอปนะคะใช้วิธีการเหมือนแบบคนนั้นมาพักห้องนี้แล้วเอ้ยดีชอบมีการบอกต่อกันไปดังนั้นถ้าอยากมาพักห้องนี้โทรหาที่โรงแรมโดยตรงเลยนะคะอีกหนึ่งห้องอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตรงนี้ค่ะขยับไปด้านข้างก็เป็นชื่อของบุคคลสำคัญคนหนึ่งตั้งแต่สมัยอยุธยาเหมือนกันอ่ะไปไป มาแล้วค่ะนี่เลยห้องนี้ชื่อห้องว่าชินชันตุก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่อยู่ในตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์ของอยุธยาเลยเขาเป็นพ่อค้าชาวจีนเป็นนักสำรวจอะไรแบบอย่างเงี้ยมาที่ห้องนี้ก็เหมือนกันค่ะอยู่ใกล้ๆแบบสระว่ายน้ำแล้วก็ยังมีโอกาสได้มองเห็นวิวของวัดพุทธไทยสวรรค์เช่นกันห้องนี้ก็จะไซส์ย่อมลงมาหน่อยอยากให้ดูห้องนี้ยังมีความเป็นจีนตามชื่อห้องแม้กระทั่งประตูพวกนี้ค่ะ เนี่ยของเก่าแน่นอนเนี่ยเป็นประตูห้องน้ำนะกรยังใช้กรสับอย่างนี้อยู่เลยนี่แหละเสน่ห์ของโรงแรมนี้ค่ะ มาที่นี่มันมีกิจกรรมต่างๆให้ทำแต่ก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะเป็นกิจกรรมอะไรที่เราสามารถทำได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงมาแล้วคืออะไรคุณ
บางทีเจ้าอาจจะจำไม่ได้
ไอ้ยา
ข้าเนี่ยจะพาเจ้าไปขึ้นพาหนะ
วิอย่าบอกนะ ว่าจะให้ปั่นจักรยานรอบอยุธยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
วิไม่รู้จะโดนอะไรนะคะคุณผู้ชมค่ะตามไปดูดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรถเมล์ค่ะ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องติดตามช่วงหน้าสิจ๊ะ พร้อมกับการแจกพิกัดการเดินทาง และกติกาลุ้นรับของฝากจากทางรายการเลยจ้า
สนับสนุนโดยคอลลาเคนโกพลัส ซี เค
ชูชาบูบุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียม อร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
เตรียมพร้อม Follow me ไปฟังเฉลยกันหรือยัง ว่าทีมงานตัวดีเนี่ย เตรียมพาหนะอะไรให้รถเมล์แล้วจะต้องไปทำอะไรต่อตามไปดูเลยจ้า
ช่วงนี้ค่ะ ทีมงานบอกเราว่าจะให้มาหายานพาหนะ
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โห ยานพาหนะของทีมงานโอ้อยุธยา
มาลงเรือหางยาวแบบส่วนตัวส่วนตัวชมความสวยงามรอบเกาะอยุธยากันบ้างอะเนาะสวมชูชีพให้เรียบร้อย พร้อมแล้วก็ออกเดินเรือไปเลย
ขึ้นเรือจากท่าเรือหน้าโรงแรม IuDia ได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะวัดวาอารามในอยุธยาเขาก็จะปิดไม่ให้คนเนี่ยขึ้นไปท่องเที่ยวอยู่แล้ว แล้วก็สถานที่สำคัญสำคัญที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตอนนี้อยุธยาปิดหมด เพราะว่าอยุธยาก็จัดเป็นจังหวัดที่มีมาตรการที่ค่อนข้างเข้มงวดนะคะ อ่าโอเค พร้อมพร้อมพร้อม ตรงนี้สามแยกแล้วก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าสักไหลมาบรรจบกันอยู่ที่ตรงบริเวณวัดพนัญเชิงตรงนี้แหละค่ะ
ตรงนี้ขวามือด้านหลังของเรานี่ก็คือตำบลสำเภาล่มตรงนี้เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่ามีตำนานว่ามี เรือสำเภาลำใหญ่แล้วก็มีแม่นางเนี่ยมามาล่มตรงนี้ฝั่งขวามือข้างหลังเราอะไรเงี้ยเขาก็เลยว่าเป็นตำบลสำเภาล่ม
เหรอ อ๋อ เราชอบการมาเที่ยวแบบนี้เพราะว่าไกด์จะแนะนำผ่านวอโอ้ อ้าวบริเวณนี้ค่ะคือวัดพนัญเชิงนะคะ ซึ่งจะบอกว่าวัดพนัญเชิงนี้เป็นวัดที่แบบว่าคนจากต่างจังหวัดคนกรุงเทพหรืออะไรก็แล้วแต่มาอยุธยาทุกครั้งจะต้องมีโอกาสได้มาวัดพนัญเชิงเป็นวัดที่ใหญ่มาก อันนี้เป็นโซนบริเวณที่แบบว่าอยู่ด้านหลังติดริมแม่น้ำอะนะคะเขาบอกว่าจะมีองค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่นั่น ถ้าปีไหนที่แบบว่าน้ำอยุธยาท่วมหนักๆอ่ะถ้ามิดหลวงพ่อโตเมื่อไหร่แสดงว่าที่อื่นๆน้ำท่วมหมดแน่นอนเพราะว่าองค์เขาใหญ่มากจริงๆ
นั่งเรือมาเรื่อยๆ รับลมเพลินเพลิน ก็มาถึงจุดไฮไลท์ยอดฮิตของนักท่องเที่ยวที่มาล่องเรือรอบเกาะอยุธยา นั่นก็คือการแวะให้อาหารน้องช้างแสนรู้ที่กำลังลงมาเล่นน้ำที่ท่าน้ำไหนรถเมล์โชว์ให้ขนมน้องช้างหน่อยเร็ว
อุ้ยมีช้างเดินอยู่บนสะพานด้วย น้องกำลังกลับบ้าน น้องโอ้ยน้องพ่นน้ำ ว้ายน้อง น้องไม่เปียกนะ น้องเจนเจน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว น้องช้างเขาแค่อยากจะเล่นด้วยเฉยๆแหละเนาะ
การ์ดมาหมดเลยตอนนี้
หมดตอนไหนก็ได้แต่ถ้าตอนนี้น้องจะมาหมดแล้วเออเออเออ
ฝากเอาการ์ดให้ตากล้องหน่อยค่ะพี่
ไม่ได้ใช่ ขอโทษ
ตายแล้วรถเมล์นี่ตากล้องของเราเองนะไม่ใช่ช้างที่ไหนจำสลับกันหมดแล้วเหรอเนี่ย
นี่ค่ะวัดแคนะคะก็จะมีองค์หลวงปู่ทวดวัดนี้ถ้าสมมุติจะมานี่ก็คือสามารถมาทางเรือได้อย่างเดียวเท่านั้นตั้งอยู่บนเกาะลอยนะคะหลวงปู่ทวดท่านเคยมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ด้วย ถึงแล้วนะคะนี่เลยจุดที่พระอาทิตย์จะตกดินอยู่ตรงด้านซ้ายมือของรถเมล์ก็จะเป็นวัดชัยวัฒนาราม ขวามือของรถเมล์ก็คือพระตำหนักสิริยาลัยนะคะมองจากมุมนี้ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งปกติถ้าเกิดลงมาเนี่ยคนก็จะมาใส่ชุดไทยเนาะแล้วก็เดินไปถ่ายรูปกันข้างบนวันนี้ไม่มีค่ะเพราะถือว่าอันนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยววันนี้เขาปิดแต่เราก็ยังโชคดีพอเรามาทางเรือเราก็เลยมีโอกาสได้ชมบรรยากาศกันทางนี้ด้วยนะคะ
จบทริปทัศนศึกษาล่องเรือหางยาวรอบเกาะอยุธยากันแล้ว ส่วนช่วงหน้าความสนุกก็ยังไม่หมดนะจ๊ะ เพราะทีมงานมีเกมตอบคำถามเล็กๆน้อยๆมาเป็นการบ้านให้กับรถเมล์ด้วยแหละ เตรียมใจเอาไว้เลย พร้อมกับการแจกพิกัดการเดินทาง และกติกาลุ้นรับของฝากจากทางรายการด้วยจ้า
สนับสนุนโดย เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
กลับขึ้นฝั่งมานั่งชิลๆที่โรงแรม IuDia แต่ก็ใช่ว่าจะชิลขนาดนั้น เพราะทีมงานเขาเตรียมอะไรบางอย่างมาทดสอบความรู้รถเมล์ด้วย แบบนี้ต้องมานั่งเอาใจช่วยกันสักหน่อยแล้วแหละ
วัดพุทธไทยสวรรค์ด้านหลังก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีการถ่ายทำละครนะคะซึ่งข้างในแบบเก่าจริงแต่ว่าทุกอย่างยังคงแบบสมบูรณ์นะคะเวลาเราเข้าไปเห็นด้านในคือสวยมากมีโอกาสก็มาเที่ยวกัน
มามามีเกมให้เล่นนิดนึงทายความจำนิดนึง
ค่ะ ความจำจากที่เรานั่งเรือเมื่อกี้เหรอ
ใช่
โอ้โอ
ว่าจำชื่อวัดได้เปล่า
ว้าย
อ่ะให้ง่ายๆสองวัดวัดแรกเริ่มเลย
ไหนพามาดู
วัดนี้อ่ะใบ้ให้หน่อย
ใบใบใบจำไม่ได้
วัดนี้อยู่ตรงข้ามกับป้อมเพชร
<laughs>
เป็นวัดแรกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วัดพนัญเชิงอะ
ถูกต้อง
คุณผู้ชมรถเมย์บอกก่อนเกมนี้ทีมงานบอกว่าถ้าเกิดรถเมย์ตอบถูกอ่ะคุณผู้ชมถึงจะได้รางวัลไงคือรถเมย์ต้องตอบให้ถูกในสิ่งที่ต้องเล่นเกมดังนั้นเอาใจช่วยไปด้วยกันนะคะอีกวัดหนึ่งมา เราผ่านใช่ป่ะ ก็วัดชัยวัฒนารามอ่ะ
แน่ใจเปล่า
เฮ้ย มุมไหนก็ไม่รู้อันเนี้ย
คำตอบสุดท้ายของคุณคือ
ใช่ใช่ใช่แหละวัดชัยวัฒนารามนั่นแหละ
วัดชัยวัฒนาราม
เฮ้ยผิด
ถูกต้อง
เก่งมากจะรถเมล์ตอบชื่อวัดถูกหมดทั้งสองข้อแบบนี้ชาว Follow Me ทางบ้านรอรุ้นรับของฝากสุดพิเศษ ซึ่งเพิ่มมาเป็นสองรางวัลท้ายรายการได้เลย
เรียกว่าวันนี้สนุกสนานมากกันเลยทีเดียวนะคะขอบคุณโรงแรม IuDia on the River ด้วยนะคะบรรยากาศดีมากช่วงท้ายรายการของเราวันนี้จากพิกัดการเดินทางรวมไปถึงของฝากสำหรับคุณผู้ชมที่น่ารักของเราด้วยนะคะแขกรับเชิญคนพิเศษของเรามารออยู่อีกหนึ่งท่านเอ้าเป็นใครลองไปดูค่ะ มาทานอาหารเวียดนามอร่อยๆบรรยากาศดีๆอยู่เอกมัยสิบสองตัดกับปรีดีพนมยงค์สามสิบเจ็ดนะคะมาที่ร้านเกวียน
ภาษายวนแน่ๆเลย
ภาษาเวียดนามเลยค่ะอาหมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชม
อยู่กับอาหมูของเรานั่นเองภาษาจริงๆแล้วคืออ่านว่าเถวียนอาหารที่ร้านนั้นเป็นต้นตำรับแบบเวียดนามเลยทีเดียวนะคะ
แท้ๆเลย
อย่างเช่นแหนมเนืองเป็นต้นวันนี้เราทานแหนมเนืองเนี่ยคือน้ำจิ้มของแหนมเนืองที่นี่เขาแบบว่าไม่ได้ใส่ตับบดและกระทั่งพริกต่างๆที่ใส่ลงไปในนี้ค่ะคือถ้าไม่ได้ใส่พริกสดอะแค่นี้คือเด็กก็ทานได้
ใช่
ผู้ใหญ่สูงอายุอะไรเงี้ยคือทานได้เพราะว่ามันไม่เผ็ดทุกครั้งเวลาเราชวนอาหมูมาค่ะมาหาหน่อยอาหมูเป็นไงบ้างช่วงนี้อัปเดตนิดนึงส่วนใหญ่อาหมูก็จะมาจากกองละครทุกวันนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมคะอาหมู
ครับ ใช่ ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมีงานติดต่อกันมาได้อย่างไรเนี่ยสามสี่สิบปีแล้วอะอาหมูปีนี้อายุหกสิบห้า
โอ้ย
แต่ที่ยังเห็นแบบนี้วันนี้อยากให้ย้อนกลับไปดูเมื่อสักประมาณสองปีที่ผ่านมาก่อน
อืม
นะครับ
ไม่เหมือนอาหมูเลยอ่ะ
อืมช่วงนั้นเป็นช่วงที่ปล่อยปละละเลยการดูแลผิวพรรณริ้วรอยทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นใต้ตาร่องแก้มนะครับตีนกาหน้าผากรอยยับรอยย่นริ้วรอยทั้งหลายเนี่ยเขาก็มาแบบเต็มไปหมดเลย
อืม ค่ะ
แล้วเวลามาเนี่ยมันก็มาพร้อมๆกันถามว่ารู้ตัวไหมก็รู้ตัวแหละแต่ก็ทำไงอายุไป หกสิบ กว่า
อืม
นะครับแต่จนกระทั่งวันหนึ่งอะสาแก่ใจยิ่งนักไปเจอปุ๋ยนิทัศน์ปุ๋ยมันก็ทักประโยคแรกก็บวกสุขภาพดูดี่จังเลยประโยคหลังเฮ้ยสะเทือนใจมันบอกดูดีแต่ว่าดูแก่
นี ไอ้ยะ
แล้วเขาก็แนะนำบอกพี่หมูอยากมีผิวดีกว่านี้ไหมแล้วก็แนะนำเซรั่มเตราจีน่าตัวนี้มาให้นะครับสามารถมีผิวที่ดีกว่านี้ได้นะเอาลองไปใช้คำถามคือ
อืม
เฮ้ยจะเชื่อได้เหรอมันจะใช้ได้ดีจริงเหรอก็ไม่เชื่อนะ
ค่ะ
แต่ก็นำกลับบ้านคิดว่าจะให้ลูกสาวหรือว่าภรรยาใช้หรือว่าตัวเองจะใช้ เอ๊ะก็คิดอยู่ในใจแต่ก็คิดถึงในใจปุ๋ยมันกลับไปดูกระจกที่บ้านเออเฮ้ยมันก็แก่จริงว่าเราจุดใต้ตำตอเลย กระปุกเนี่ยวางอยู่ที่บ้านนะครับปรากฏว่าลูกสาวภรรยามาเห็นเขาว่าใครเอากระปุกแดงๆนี่มาบอกเนี่ยเพื่อนเพิ่งให้มาเขาบอกว่าเอ้าไม่รู้เหรอเนี่ยเขาสั่งซื้อกันใช้เองสองคนแม่ลูกเนี่ยมาเป็นเขาใช้กันอยู่แล้วให้ลองใช้ได้เลยเขาสแกนมาให้เรียบร้อยแล้วลูกเชียร์เมียสั่งดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับของการยอมรับคำว่าแก่ของอาแล้วก็ยอมรับในการดูแลนะครับมาจากวันนั้นเลยนี่คือเซรั่มเตราจีน่านะครับเนื้อเซรั่มนั้นมีความเข้มข้นแต่ในความเข้มข้นนั้นเห็นไหมครับ
อ้าว ค่ะ อ๋อเขาใช้กันอยู่แล้ว อืม ค่ะ
ไม่เหนียวเหนอะหนักนะ
อ
เวลาทาเข้าไปืสู่ผิวเนี่ย
ม
มันจะซึมเข้าไปสู่ผิวได้ไวมากเลย
ค่ะ
นะครับและจุดเด่นของเซรั่มตัวนี้ก็คือว่าใช้ง่ายมากเลยประหยัดก็คือตัวเดียวจบเลยเช้าและก่อนนอนอายุเยอะแล้วอย่าจำเยอะสำคัญก็คือว่าจากจุดเริ่มต้นในการใช้จากผิวสภาพที่แห้งกร้านโทรมตอนนั้นพอเริ่มต้นใช้เนี่ยนะครับทาก่อนนอนตื่นเช้ามาจับหน้าตัวเองหน้ารู้สึกได้เลยว่านุ่มสัมผัสหน้าตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับว่าเซรั่มมันเข้าไปทำงานให้เราในระหว่างที่เราหลับจับสังเกตได้อีกในคืนต่อๆมาเอ๊ะโอเคนี่ก็ใช้ต่อเลยตอนนี้ตั้งใจใช้อย่างมีวินัยแล้วก็ตั้งใจใช้อย่างจริงจังเลยหมดไปประมาณสักสามกระปุกคราวนี้แหละมันเหมือนกับเซรั่มตัวนี้ครับคุณผู้ชมเข้าไปดูแลเข้าไปบำรุง
อืม ค่ะ อืม
นะครับจนทำให้ริ้วรอยยับรอยย่นตามวัยของผมไม่ว่าจะเป็นใต้ตาร่องแก้มตีนกาไอ้ที่ยับยับหน้าผากที่เป็นริ้วๆมันแลดูเบาลงอ่ะ มันแลดูจางลงจะให้เคลมหรือการันตีว่าสามวันดีหรือสี่วันใสไอ้อย่างนั้นถือว่าโกหกผมจะไม่พูดแบบนั้นนะครับต้องใช้อย่างต่อเนื่องและอย่างจริงจัง
อืม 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 ค่ะ
และจะค่อยๆดีขึ้นแต่ละจีน่าจะบอกกับคุณผู้ชมด้วยความซื่อสัตย์แบบนั้นนะครับ
อืม อืม
อย่างผมเนี่ยใช้จริงๆเลยใช้ต่อเนื่องมาสองปีเหมือนกับความชุ่มชื้นคนมาทักเรื่อยเลย
ค่ะ
นะครับบอกว่าเฮ้ยไปใช้อะไรเออ
ทำอะไรมา อาหมูดีจริงๆหนูยังเขาอายขนาดอาหมูเป็นผู้ชายนะดูสิ
นะครับ คือเขาบอกว่าอาหมูแบบเหมือนหน้าใสอ่ะ
มากค่ะ
นะครับเป็นความพีคก็คือว่าได้หน้าใสกลับคืนมาสำหรับวัยห หกสิบห้า อาหมูต้องพอใจมากๆเลยครับสำหรับเซรั่มตัวนี้ที่ดูแลผิวอามา ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคุณผู้ชมอาจจะเห็นผม อาจจะเห็นหลายๆคนกับแต่ละจีน่าเดี๋ยวก็เป็นรายการรถเมล์บ้าง ไปออกรายการโน้นรายการนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าไตรจีน่าเนี่ยมีช่องทางเดียวในการที่จะควบคุมคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลลูกค้าคือโทรทัศน์ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยใดๆเนี่ยสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ นี่คือความจริงใจของเราจาก หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ที่จะให้กับคุณผู้ชมื
อ ม
นะครับ โปรวันนี้เนี่ยดีมากๆ ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเลย หนึ่งร้อย สายแรกก่อนครับคุณผู้ชม ไตรจีน่า หนึ่ง กระปุกใหญ่ แถมให้อีก หนึ่ง กระปุกใหญ่ครับ เป็น สอง แล้วนะครับ แล้วก็เป็นขนาดพกพาเซรั่มล้วนๆนะครับ เป็น สี่ แล้วนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ เป็นหน้ากากผ้าสวยๆเลยนะครับเป็น ห้า ชิ้นแล้วนะครับ พอไหม ไม่พอครับ เป็นเซรั่มน้ำหอม้นะครับบำรุงผิวให้อีกนะครับ
โอ ย
หก ชิ้นครับคุณผู้ชม
อืม
ราคาเต็มๆ แปดพันแปดร้อย บาทนะ
อ่า
แต่คุณผู้ชมอย่าจ่ายเลยครับ เราให้คุณผู้ชมจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ เท่ากับเซรั่มเซตนี้นะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ถึง สาม เดือน เฉลี่ยตกโปรนี้วันละไม่ถึง สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองครับ
นี่จะบอกว่าปกติเวลาแบบว่าอาหมูมาทุกครั้งก็จะให้เราแบบเต็มที่เลยก็คืออาจจะเป็นแบบว่าเซรั่มล้วนอะไรแบบอย่างนี้แต่วันนี้มีน้ำหอมมีหน้ากากอะไรเพิ่มมาอ๋อโปรนี้ดีที่สุดตั้งแต่แบบขายกันมาเลยทีเดียวที่อาบอกไปนะ
ใช่ นี่
ดังนั้นเมื่อกี้ให้เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งร้อยสาย
โอ้โหคนทั่วประเทศไทยร้อยสายบางทีมันไม่พอเลยนะอาหมู
โอ้รายการรถเมล์คนดูเยอะนี่
อ้าวใช่ตามเที่ยวตามดูเราตลอดดังนั้นต้องให้อีกค่ะ
เอาละครับ โปรเนี้ยนานๆเขาถึงจะให้สักทีหนึ่งนะ ก็บอกตรงๆนะครับ
ค่ะ
สามสี่ เดือนถึงจะให้สักที เป็นโปรที่ดีที่สุดตั้งแต่มาเลยนะครับสำหรับรถเมล์แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ คุณผู้ชมทั้งหลายนะครับเราให้อีก หนึ่งร้อย สายเลยครับให้อีก
เย
หนึ่งร้อย สายนะครับคุณผู้ชม
้
โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ หรือ ไลน์ แอด ไตรจีน่า เราเพิ่มให้อีก หนึ่งร้อย สายนะครับ เป็นหนึ่งกระปุกใหญ่แถม หนึ่ง กระปุกใหญ่นะครับ
อืม
ให้ขนาดพกพาอีก สอง นะครับแล้วก็หน้ากากผ้านะครับ
อืม
แล้วก็มีโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวทั้งหมด
นี่
หก ชิ้น จาก แปดพันแปดร้อย บาท จ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ นอกจากผมอาหมูแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีคุณบุ๋มปนัดดา คุณนีโน่ คุณปานธนพร คุณปุ้ยพิมลวรรณ แล้วก็คุณคิมนะครับ
อ
เจนนิเฟือร์คิมนั่นเองนะครับ
ม
คนเหล่านี้การันตีถึงผลลัพธ์ในการใช้นะครับ ตัวจริงทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับยังเหลือไม่ถึงร้อยสายแล้วนะครับ รีบโทรกดมาเลยนะครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
แล้ว
นะครับ
อืม
เหลือไม่ถึง หนึ่งร้อย สายนะครับ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือแหละแต่ละจีน่านะครับ ซื้อ หนึ่ง กระปุกใหญ่แถม หนึ่ง กระปุกใหญ่ แถมขนาดพกพา
อืม
สอง นะครับ แล้วก็หน้ากากผ้า แล้วก็มีโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวนะครับ จ่ายเพียงแค่ สองพัน พันเก้าร้อย บาท หก ชิ้นเต็มๆนะครับรับไปเลยนะครับส่งฟรีรูดบัตรได้นะครับโทรศัพท์ไปจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับของเครื่องมือค่อยจ่ายก็ได้นะครับเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับเงินเดือนยังไม่ออกโทรศัพท์ไปจองสิทธิ์ไว้ก่อนก็ได้ที่
อืม โอ้โห
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับดูแลผิวกันนะครับหมูเนี่ยใช้จริงนะครับผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมได้รับได้เหลืออีกไม่ถึงห้าสิบสายแล้วล่ะตอนนี้นะครับอย่าปล่อยปละละเลยนะครับคุณผู้ชมต้องใส่ใจดูแลผิวพรรณนะครับรีบนะครับยังทันครับ
ใครๆก็อยากได้ อืม นะเอาละตามนั้นเลยอาหมูค่ะวันนี้ขอบคุณอาหมูก่อนอ่าขอบคุณค่ะ
โอ้ยเที่ยวให้สนุกครับขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมครับ
ส่วนตอนนี้ถึงเวลาแจกพิกัดการเดินทางกันแล้ว จากสัปดาห์ที่แล้วเราเดินทางออกจากทัน Wellness Destination มาพักผ่อนที่โรงแรมย่านเมืองเก่าที่ IuDia on the River Hotel ตำบลประตูชัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใช้เวลาเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น และสัปดาห์หน้ายังอยู่กับรถเมล์ที่โรงแรม IuDia แต่ที่ไม่ธรรมดาคือ เราจะพาไปเที่ยวแบบใหม่เปิด unseen ไกลถึงจังหวัดอ่างทอง จะน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนต้องติดตาม ห้ามพลาดวันเสาร์บ่ายโมงสี่สิบจ้า